เอาพูดถึงเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับโดยทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 จังหวัดกระบี่ปฏิบัติการเด็ดขาดจับกุม 6 ผู้ต้องหาพร้อมยาบ้ากว่า 1.3 ล้านเม็ดขณะนัดหมายส่งของริมถนนเซาเทิร์นกระบี่สุราษฎร์ธานีครับ เมื่อวานนี้นะครับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายอนุวัฒน์หมดริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ฝ่ายความมั่นคงพันเอกสรรเสริญพุ่มเกิดรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่ฝ่ายทหารนายพานุพงศ์สวัสดิ์วงศ์ผู้แทนสำนักงานปปส.พันตำรวจโทกิติพัฒน์รื่นรวยรองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 42 และพันตำรวจตรีณรงค์อ่อนทองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 กระบี่ร่วมกันแถลงข่าวผลการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer โดยจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจำนวน 6 คนพร้อมของกลางยาบ้า 1,376,000 เม็ดรถยนต์ 3 คันและโทรศัพท์มือถืออีก 6 เครื่องครับ
ทั้งนี้นะคะเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน 2568 เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดร้อยตชด.ที่ 426 จังหวัดกระบี่นำโดยพันตำรวจตรีณรงค์อ่อนทอง ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 ภายใต้การอำนวยการของผู้บังคับบัญชาระดับสูง ทั้งฝ่ายตชด.สำนักงานปปส.และฝ่ายปกครอง ได้ร่วมกันในการวางแผนสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ หลังได้มีการรับข่าวกรองว่าจะมีการลักลอบส่งมอบยาบ้าในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ ต่อเนื่องพื้นที่หมู่ 3 ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ริมถนนหมายเลข 44 ฝั่งขาเข้าจังหวัดกระบี่ หรือถนนสายเซาเทิร์นกระบี่สุราษฎร์ธานี การปฏิบัติการได้เริ่มจากการสะกดรอย รถเก๋งมิตซูบิชิมิราจสีดำ ทะเบียนขไข่ขไข่ 7115 สตูล ซึ่งต้องสงสัยว่าใช้ในการขนยาเสพติด เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและสามารถควบคุมผู้ต้องหา 4 คน ประกอบด้วยผู้หญิง 2 คนและผู้ชาย 2 คน ซึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพว่ามีการนัดส่งยาบ้าในพื้นที่ดังกล่าว และนำเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดยาบ้าที่ซุกซ่อนไว้ที่ริมถนนสาย 44 พื้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ พบของกลาง 68,000 เม็ด ต่อมาขยายผลไปยังรีสอร์ทที่พักของผู้ต้องหา พบรถยนต์กระบะโตโยต้ารีโวสีเทา ทะเบียนผ.พึ่ง 5703 สงขลา และเมื่อสอบสวนเพิ่มเติม ผู้ต้องหาให้การว่ายังมียาบ้าอีกจำนวนมาก ซ่อนอยู่ริมถนนในพื้นที่ของอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น และพบถุงพลาสติกสีดำ 6 ถุง ยาบ้ารวมกว่า 68,000 เม็ดค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังล่อซื้อและดักซุ่มรอผู้มารับของจนสามารถสกัดจับรถกระบะอีซูซุดีแม็กสีดำทะเบียนกไก่ออ่าง 8466 สงขลา พร้อมผู้ต้องหาเพิ่มอีก 2 คนครับ ได้ของกลางยาบ้ารวมทั้งหมด 1,376,000 เม็ด โทรศัพท์มือถือ 6 เครื่อง และรถยนต์รวม 3 คัน ผู้ต้องหาทั้ง 6 รายได้แก่นางสาววันนีมาดอี อายุ 38 ปี นางสาวอมรรัตน์แก้วพิบูลอายุ 38 ปี นายมูสัมมัดคัชเวก อายุ 38 ปี นายยามาน หยินเบี้ยว อายุ 33 ปี นายสุนคิปลี กายียุ อายุ 35 ปี นายอัสฮามาโรอายุ 36 ปี จึงควบคุมตัวส่งกองร้อยตชด 426 จังหวัดกระบี่ แจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่าย และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจาย พร้อมแจ้งข้อหาเสพสารเสพติด เพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหาบางรายด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีผู้ต้องหาอีก 2 คนที่ไหวตัวสามารถหลบหนีไปได้ โดยใช้รถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เป็นพาหนะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะได้ทราบชื่อนามสกุลและทะเบียนรถแล้ว อยู่ระหว่างการประสานงานขยายผลการจับกุม จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าได้รับยาบ้าดังกล่าวมาจากจังหวัดเชียงราย แล้วนำมาพักไว้ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากนั้นจะมีผู้มารับส่งต่อไปยังจังหวัดชายแดนภาคใต้การจับกุมยาเสพติดครั้งนี้ ถือว่าเป็นการทลายเครือข่ายค้ายารายใหญ่ที่สุดในพื้นที่จังหวัดกระบี่ที่สร้างความเดือดร้อนต่อสังคม และการจับกุมครั้งนี้ยังเป็นการสร้างความมั่นใจในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งนะคะของเจ้าหน้าที่รัฐอีกด้วยค่ะ